สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมป๊อปนะครับ
เบิร์ดครับ
พบกับรายการ Fur for Friends Channel นะครับที่จะแนะนำเฟอร์นิเจอร์ดีๆ
Fur for Friends
สไตล์โดนๆให้กับเพื่อนได้รับชมกันครับ
คลิปวันนี้นะครับรับรองว่าเด็ดมากครับ เพราะเราจะพาไปชมสุดยอดการออกแบบโดยใช้เฟอร์นิเจอร์แบบพอดิบพอดีครับ ซึ่งจะพอดีขนาดไหนนั้นตามไปชมกันเลยครับ
ไปชมกันเลยครับ
คือเราจะบอกว่าการที่เราคิดแล้วก็ใส่ใจในทุกรายละเอียดการออกแบบเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยได้เฟอร์นิเจอร์ที่มีความเหมาะสมกับพื้นที่นะครับ
ครับ
แม้ว่าพื้นที่นั้นจะเล็กก็ตามครับ
เรามาดูห้องนี้สิครับเบิร์ตห้องนี้นะครับออกแบบให้สำหรับพี่แม่บ้าน2ท่านนะครับแต่เต็มไปด้วยเฟอร์นิเจอร์เต็มห้องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเตียงนะครับลิ้นชักใต้เตียง
กว้างมาก
ตู้เสื้อผ้านะครับเบิร์ตหรือไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งลองสังเกตดูนะว่ามันเต็มไปด้วยเฟอร์นิเจอร์แต่ไม่ได้รู้สึกว่ามันรก
ใช่ คือมันครบจริงๆนะครับ หลายคนคิดว่ารายการเฟอร์นิเจอร์เยอะขนาดนี้ห้องจะต้องไม่มีความเป็นส่วนตัวใช่ไหมครับ แต่คุณคิดผิดครับ เพราะว่าเราเนี่ยจะใช้ตู้แล้วก็เฟอร์นิเจอร์เนี่ยในการแบ่งห้องออกเป็น2ห้องให้มีขนาดเท่ากันครับ
คือใช้ตู้นี้เหรอแบ่งห้อง2ห้องให้เท่ากันเป๊ะ
ใช่ ถูกต้อง
โอ้โหเยี่ยมครับ
สำหรับห้องนี้นะครับยังมีเตียงขนาด 3.5 ฟุตอีกนะครับ แล้วภายใต้เตียงเนี่ยยังมีลิ้นชักเก็บของอีกครับ นี่ เก็บของได้อีกเยอะเลยครับ
เรียกได้ว่าห้องประเภทนี้นะครับมีการจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้อย่างลงตัวเลยครับนอกจากนี้นะครับที่ผมชอบมากที่สุดก็คือมีกระจกเต็มความกว้างนะครับเวลาแต่งตัวอะไรอย่างนี้นะครับเราจะรู้สึกว่าห้องมันใหญ่โตมากเลยครับ
เพื่อนๆเห็นไหมล่ะครับ หากเรามีการวางแผนการออกแบบที่ดีกับช่างมืออาชีพเนี่ย สิ่งที่ได้ก็จะคุ้มค่ากับการลงทุนมากๆเลยใช่ไหมครับ
ขอฝากนะครับ Fur for Friends Channel นะครับที่จะแนะนำเฟอร์นิเจอร์ดีๆสไตล์โดนๆให้กับเพื่อนได้รับชมกันครับ
อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ด้วยนะครับ
ครับสำหรับวันนี้นะครับผมป๊อปครับ
เบิร์ดครับ
ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ